มีคนเห็นว่าเราปลูกผมอะไรเงี้ยก็เข้ามาทักว่าแบบดูดีขึ้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีหลายคนที่มาปลูกตามผมที่นี่นะก็แนะนำไปหลายคนแล้วเหมือนกันทุกคนก็ชื่นชอบเหมือนกันครับสำหรับใครที่กำลังมองหาคุณหมอแล้วก็คลินิกที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการปลูกผมโดยเฉพาะนะฮะต้องบอกว่าขอแนะนำเลยกับ BHC ที่นี่นะครับสวัสดีครับผมณัฐ ณัฐชนน อภาศรีรัตน์ครับตอนนี้ปลูกผมกับ BHC ครบ 1 ปีพอดีครับมีคนเห็นว่าเราปลูกผมอะไรเงี้ยก็เข้ามาทักว่าแบบดูดีขึ้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีหลายคนที่มาปลูกตามผมที่นี่นะก็แนะนำไปหลายคนแล้วเหมือนกันทุกคนก็ชื่นชอบเหมือนกันครับเพราะว่าเขามีความเชี่ยวชาญจริงๆคุณหมอเนี่ยมีประสบการณ์โดยตรงเรื่องของการเรียนปลูกผมจบเฉพาะทางจริงๆมาจากประเทศตุรกีแล้วก็มีชาวต่างชาติไว้วางใจมาใช้บริการที่นี่เยอะมากเขาทั้งมีความเชี่ยวชาญคุณหมอก็แนะนำดีพนักงานให้บริการดีมากๆที่สำคัญคือเดินทางสะดวกนะครับแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองด้วยนะฮะอยู่ที่สุขุมวิทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลครับเดินเข้ามาปรึกษาที่นี่เขาปรึกษาฟรีนะครับ ถ้าจะปลูกผมต้อง BangkokHairClinic เท่านั้นนะครับ